เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบากเหลือเกินค่ะแหมไหนจะเรื่องของ สภาพร่างกายของผู้หญิงเนี่ยที่เสื่อมสภาพเร็วมากกว่าคุณผู้ชาย และไหนจะต้อง1เดือนเนี่ยคุณผู้หญิงจะต้องเจอปัญหาแสนสาหัสนั่นก็คือการมีประจำเดือน บางคนถึงกับต้องปวดท้องทุกครั้งด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนของเพศหญิงกันดีกว่าค่ะ โดยแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณหมอนุ่นยังอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะจะถามเลยว่าเรื่องของฮอร์โมนเนี่ย
ค่ะ
ชายหญิงเนี่ยเอาเป็นว่าคือต้นหอมได้ยินมาว่า สภาพร่างกายของผู้หญิงมันจะเสื่อมเร็วกว่าผู้ชายอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะเพราะว่าปกติแล้วฮอร์โมนผู้หญิงกับฮอร์โมนผู้ชายเนี่ยจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วฮอร์โมนผู้หญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนซึ่งฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยจะมีการทำงานที่ลดลงตั้งแต่อายุ 35 พอเมื่อถึงอายุ 40 จนถึง 45 เนี่ยจะค่อยๆหยุดการสร้างลงจนกระทั่งอายุ 45 จนถึง 50 ก็จะเรียกว่าเข้าสู่วัยทองก็คือหยุดการสร้างฮอร์โมนอย่างถาวรนะคะ
ค่ะแล้วฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยทำหน้าที่อะไรคะ
ฮอร์โมนของผู้หญิงนะคะทำหน้าที่หลักๆเลยก็คือดูแลในเรื่องของการมีประจำเดือนการ ดูแลในเรื่องของสุขภาพผิวการตั้งครรภ์การหนาตัวของเยื่อบุโพรงมดลูกรวมไปถึงการสร้างน้ำนมหรือว่าการดูแลในส่วนของทรวงอกของผู้หญิงด้วยนะคะและนอกจากนี้ฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนยังสัมพันธ์กับระบบอื่นๆในร่างกายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบการสั่งงานของสมองสภาวะความจำต่างๆหรือรวมไปถึงการสร้างหรือการดูดซึมของกระดูกการมวลตัวหรือว่าความหนาตัวของมวลกระดูกในร่างกายก็เกี่ยวเนื่องกับของฮอร์โมนของผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกัน
คุณหมอคะอยากให้ฮอร์โมนเพศหญิงอยู่กับเรานานๆทำยังไงคะ
เราก็ควรที่จะอันดับแรกเลยก็คือหลีกเลี่ยงการที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเสื่อมสภาพเร็วก็คือการดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอหรือว่ารวมไปถึงการออกกำลังกายอาหารสาเหตุอาการสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นหรือแม้กระทั่งการที่เราควรที่จะเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะอาหารเสริมที่เข้ามาเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะ ในส่วนของซันคาร่าก็จะมีส่วนผสมของสารสกัดที่มีโครงสร้าง ของสารอาหารเนี่ยคล้ายๆกับฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากฮอร์โมนที่เป็นเคมีสังเคราะห์โดยที่ฮอร์โมนจากธรรมชาติจะมีความพิเศษก็คือเข้ามาในร่างกายแล้วไม่ได้มีแค่การเติมเต็มเท่านั้นแต่ว่าจะเป็นตัวที่เข้ามาปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายของเราอย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ แล้วในส่วนของมาตรฐานของซันคาร่าล่ะคะ
ในส่วนของซันคาร่านะคะอันดับแรกเลยก็คือได้รับการรับรองจากทางอย.นะคะในส่วนที่2เลยก็คือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถรับประทานซันคาร่าได้เพราะว่าได้รับการรับรองจากฮาลาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของโรงงานผู้ผลิตเนี่ยก็ได้รับการรับรองจากทั้งมาตรฐาน GMP แล้วก็คุณภาพการผลิตที่ดีจากทางอย.แล้วก็รวมไปถึง Pre-HACCP ต่างๆด้วยที่ดูแลในเรื่องของมาตรฐานหรือว่ากระบวนการการผลิตด้วยค่ะ
โอเคนะคะคุณหมอถามอีกนิดนึงอาการปวดประจำเดือนของผู้หญิงมันเกิดจากอะไร
อาการปวดประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยเกิดจากการที่ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะไม่สมดุลหรือว่าการหนาตัวของเยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยทำหนาตัวเกินไปหรือว่าบางตัวเกินไปทำให้เกิดการบีบรัดของมดลูกที่มีการบีบตัวที่แรงมากผิดปกติทำให้เกิดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ค่ะ
มันจะเป็นอันตรายอะไรไหมคะ
จะเป็นอันตรายไหมปกติผู้หญิงเราสามารถปวดท้องประจำเดือนได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าการปวดที่รุนแรงมากเกินไปจนร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถรับได้ก็แนะนำให้ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีการตรวจภายในดูอีกทีหนึ่งว่าประจำเดือนที่ปวดมากเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายหรือว่าสัญญาณเตือนภัยให้เรารู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมีความผิดปกติภายในแล้วค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมนะคะโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยจะต้องได้รับความรู้มากมายเลยนะคะลองสังเกตตัวเองนะคะว่าการมีประจำเดือนของเราเนี่ยแล้วก็เกิดการปวดท้องเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นอาการปกติลองสังเกตดูว่ามันมากเกินไปหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมพบแพทย์แล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอนุ่นมากๆที่มาให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
ซันคลาล่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพสตรีทุกวัย ช่วยดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอก ซันคลาล่าประกอบด้วยสารอาหารมากคุณประโยชน์ถึง 6 ชนิด ซึ่งจะสามารถลดอาการสตรีวัยทอง ลดอาการปวดท้องประจำเดือน ช่วยในเรื่องตกขาวมีกลิ่น และสามารถขับของเสียที่ค้างค้างภายในมดลูก ซันคลาล่าได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา ว่าเป็นอาหารเสริมที่ปลอดภัยไร้สารพิษ นอกจากนี้ยังมีเครื่องหมายฮาลาลที่แสดงว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถรับประทานได้
ซันคาร่า 1 กล่องปกติราคา 850 บาท พิเศษซื้อ 2 กล่องในราคา 1,700 บาท แถมฟรีอีก 1 กล่องทันที และเพื่อเป็นการฉลองยอดขาย 10,000 กล่อง คุณสามารถเลือกรับของแถมสุดพิเศษฟรี ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแฟชั่นสไตล์เกาหลี 1 ใบ มี 3 สไตล์ให้เลือก หรืออาหารเสริมคอลลาเจนเกรดพรีเมียม คอลลาเจนนี่ 1 กล่อง มูลค่า 1,190 บาท รีบๆหน่อยนะคะ ของดีมีจำนวนจำกัด ให้คุณสวยทั้งเรือนร่าง ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีออร่าจากภายในสู่ภายนอก รีบโทรมาที่เบอร์
0808186001-5 หรือ 029657273